สวัสดีครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาอยู่ในซีรีส์ของ เอ อาร์ Starter Pack ใส่กับโครงอะไรได้บ้าง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโครง Super เอ็กซ์ และก็พ่วง Super X อีกคันหนึ่งนะ เนื่องจากว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ Super XX กับ Super X มันจะเหมือนกันเลย ฉะนั้นก็เลยทำพ่วงนะฮะ มันจะต่างกันตรงแค่ว่า หนึ่ง รูด้านหน้านะครับ มีเพิ่มขึ้น สอง ก็ สอง ตัวปีกข้าง ตัวปีกข้าง เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะหนาและดูแข็งแรงกว่า Super X นะฮะ ซึ่งการแต่งจะแทบไม่ต่างกันเลย แต่สำหรับคนที่อยากดูเราก็จะ service ให้นะครับ ก็จะทำให้ดูสองโครงในคลิปเดียวนะฮะ จะได้ <coughs> เพราะว่ามันแต่งเหมือนกันเลยจริงๆ มันก็เลยทำพ่วงได้นะครับ ไม่ต้องแยกเป็นคลิปสองคลิป ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวก็เอ๊ะแล้วทำไมฉันจะต้องเสียเวลาดูอีกคลิปหนึ่งฉันดูคลิปเดียวเลยก็ได้ มันเหมือนกันเนาะ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ อันดับแรกก็คือ อันเนี้ยมันจะแต่งเหมือนกันเลยนะ ก็คือเนี่ยใช้เบรก แต่ว่าไม่ต้องใช้ตัวยื่นนะฮะ เอาแค่ตัวเบรกอย่างเดียว ประกบกับตัว ตัวกันชน เอ อาร์ ด้านหลังนะฮะ ประกบกันแบบนี้นะ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมีย เอ้ย น็อตตัวผู้อะ น็อตหัวเห็ดเนี่ย ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้นะ มันจะเข้ากับตัวรู รูกันชนท้ายพอดีเห็นป่ะ แล้วจากนั้นเราก็เอาแหวนกันคายนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมีย หมุน ตรงนี้จะหมุนยากหน่อยนะ เพราะว่าหัวน็อต หางน็อตมันเล็กนะฮะ ก็ค่อยๆกดไป มันจะเข้าล็อกได้นิดนึง เห็นปะนี่นะ แล้วก็เอาบล็อกขันไป ให้มันแน่น จะได้ส่งประมาณนี้นะฮะ อีกตัวทำเหมือนกัน ก็ใส่แหวน เอ้ย ใส่น็อตเข้าไปนะฮะ แหวนกันคาย ใครยังไม่เคยเห็นก็จะให้ดู มันจะต่างกับตัวแหวนรองปกติตรงที่ว่ามันมีขีดขีดเห็นป่ะ ตัวน็อตจะไม่ ตัวแหวนจะไม่เสมอกันนะฮะ เหล็กมันจะเพเยอขึ้นมานิดนึงนะ ใครอย่าไปสับสนกับแหวนรองโลเด้อ ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปเผลอเอาแหวนรองโลใส่มาแล้ว อ้าว ทำไมมันไม่ล็อกวะอย่างงี้โอเค อันนี้เพื่อความชัวร์นะ ก็เอาไขควงยึดกับหัวน็อตไว้ให้แน่น แล้วก็ล็อก บางทีอ่ะแหวนมันบางทีตัวน็อตอ่ะมันเข้าไปนิดนึงแล้วมันหมุนไม่สนิท เพราะว่าหัวน็อตมันหมุนได้นะฮะ ทำให้ตัวน็อตตัวเมียมันหมุนไม่สนิท โอเค อันเนี้ยเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะใช้เสา เสาโลนะฮะ ซึ่งตัวหลังจะใช้ตัวยาว ตัวยาวแบบนี้ ตัวยาวตัวสั้นดูยังไง ง่ายๆเลย เนี่ย ตัวสั้น นี่ตัวยาว ตัวยาวมันจะใส่โลสอง สองชั้นนะฮะ อันดับแรกหนึ่งเราจะใส่ตัวแหวนกันคายไปก่อนนะ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ช่องรูกันชน นับรูกันชนหน้าสุดจะเป็นเก้ามิล อันนี้คือสิบเอ็ดมิล อันนี้คือสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า เราจะใส่ที่รูสิบสาม เพราะเราใช้รูสิบสามมิล แล้วก็สำหรับใครที่งงว่าทำไมไม่ใช้โลพลาสติก ใช้ได้แต่ว่ามันไม่สวย อันนี้เผื่อใครอยากได้โลลูกปืนสิบสามมิลนะฮะ หาได้โดยทั่วไปไม่ต้อง มันไม่ใช่ตัว limited นะ หรือถ้าจะเอาจากกล่องก็ได้ จากกล่องก็จะมีเป็นเป็นบูทแล้วก็โลพลาสติก แต่โลพลาสติกเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าแต่ละโครงมันไม่เหมือนกัน มันโลพลาสติกที่ในกล่องมันจะเป็น เอ อาร์ Starter Pack แต่ว่าโลในโครงบางโครงเนี่ยมันมีไม่ครบ เพราะว่ามันมีแค่สี่ ยิ่งเฉพาะโครงเก่าๆนะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปซื้อแพ็กเกจเพิ่มมานะ ประมาณนี้ แต่ถ้าพวกโครงที่มันเป็น เอ๊ะ ผมลืมใส่คุยเพลินเลย อันเนี้ย เมื่อกี้จะใส่บูทก่อนก็ได้ หรือจะใส่ ไอ้น็อตตัวเมียยึด ยึดกับตัวโลก่อนก็ได้ เพื่อไม่ให้โลมันขยับนะฮะ แล้วแต่ได้หมดเลย เรามีแหวนกันคายอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เวลาเราหมุนโลมันจะหมุนง่ายขึ้นนะฮะ โลจะแน่นขึ้น ประมาณนี้ โอเค ต่อเลยนะ อ่ะ เราก็ใส่บูทไปสองตัว แล้วก็ตามด้วย ตัวแหวนรองโล แล้วก็โลนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้ผมต่อว่าอะไรนะ ก่อนที่ผมจะไอเนี่ย จะมาใส่โลอ่ะ ก็คือผมจะบอกว่า อ่า ลงทุนซื้อโล สิบสาม มิลนะฮะ หรือโลกี่มิลก็ได้ แล้วแต่เลยนะฮะ เพื่อความสะดวก มันจะไม่ต้องมานั่งหาเวลาเราใส่ starter pack ไง เพราะว่าโลมันมันไม่เท่ากัน โลที่มีหกตัวที่เห็นหลักๆเลยก็จะเป็น เอ อาร์ เอ อาร์ กับ เอ็ม เอ นะฮะ ที่เป็นโลหกตัวนะ ที่เหลือคือถ้าอยากเอามาใส่เสริมกับโครงอื่นก็ได้ แต่อาจจะต้องซื้อโลมาเพิ่มนะ หรือจะไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีอยู่แค่นั้นแหละ ก็ใส่ไปแค่นั้น แต่ถ้าให้แนะนำก็ซื้อโลมาเสริมมาง่ายสุด นะ ประมาณนั้นแหละ โอเค เรียบร้อย ใส่บูท ถ้าใครดูช่องนี้ช่องแรกก็สามารถแต่งตามได้เลย แต่ถ้าใครตามมาตลอดทุกซีรีส์หลาย ตอนนี้ผมทำไปน่าจะ สองสาม โครงแล้วแหละ ก็จะเห็นว่าสเต็ปการใส่แม่งเหมือนกันหมดเลยนะฮะ แต่ เพื่อ ความต้องการของผู้ชมก็จะทำให้ดู นะ สำหรับใครที่ตามมาตลอดแล้วเห็นว่าเอ้ยแม่งแต่งเหมือนกันหมดเลยก็ไม่ต้องดูก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน นี่นะ อ่ะ แล้วก็มาใส่ ด้านหลังกัน อันนี้ยังไม่ต้องขันสุดก็ได้นะ ให้มันยึดไปบางๆก่อน เพื่อจะได้ยึดน็อตกับอีกตัวหนึ่ง อีกโครงด้านหลังอีกโครงนะฮะ โอเค อ่ะ หมุนได้ จะได้ทรงมาประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ สงสัยว่าทำไมไม่ใส่หางเบรก ไม่ใส่หางตัวเนี้ย หางตัว ตัวเบรกออกมาเนี่ย ก็คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าใส่เนี่ย มันจะติดตรงนี้ ติดตัวโครงตรงนี้ เนี่ยที่เป็นแง่งขิงออกมาเนี่ย ก็เลยทำให้แบบใส่ตัวหางเบรกไม่ได้ ต้องยึดแบบนี้แทน และถ้าใครจะโหลด จะโหลดแบบว่าให้เบรกมันลงมาอีกนิดนึง ก็แนะนำว่าไปหาชุดบูท พวกนี้มาเสริมเอานะฮะ ถ้าให้แนะนำก็คือจะเป็นบูทแบบว่าสามมิลบูทสามมิลน่าจะพอดีนะฮะ สำหรับล้อกลางขึ้นไป อันเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังขึ้นสูงอยู่เห็นปะ คือนี้ขนาดใส่ล้อเล็กแล้วนะ นี่ก็ยังขึ้นสูงอยู่นะฮะ ต้องหาบูทเสริมดีสุด ประมาณนี้ หาบูทมาเสริมให้มัน กดลงมา เพราะว่าสรีระของตัวที่ปิดข้างบน ดูตัว X ก็ได้เท่ากัน มันขึ้นมาแค่นี้เอง เห็นปะ มันไม่ได้ลงมาต่ำเหมือนพวก เอฟ เอ็ม เอ อะ ประมาณนี้ นี่ขนาดใส่ล้อเล็กนะ มันก็ยังขึ้นสูงเลย โอเค ต่อมา เรามายุ่งกับตัวกันชนด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมาก แต่งเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ก็ ใส่แหวน กันคายก่อน แล้วก็ เสียบไปที่รู สิบสาม ตรงนี้ นะ แล้วก็ตามด้วย อันเนี้ย เราจะใส่ โลก่อนเพื่อให้โลมันโหลดเข้าไปต่ำด้านล่างสุด เราจะหรือใครอยากจะใส่ น็อตตัวเมียก่อนก็ได้ไม่ว่ากันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อ่ะ แล้วก็ ใส่ น็อตตัวเมียนะฮะ ยึดไว้ นะครับ โอเค ต่อมาก็ อีกอันนึงนะ จะใส่ทีละข้างหรือว่าจะใส่พร้อมกันสองข้างเลยก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใส่ไปได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยบูท แล้วก็ตามด้วยบอลแคป โอเค เสร็จแล้วสองด้าน แล้วก็ใส่ ที่กันชน ใส่ที่โครงด้านหน้า รูที่ใส่โครงด้านหน้าได้จะเป็นรูของ สองรูนี้ นี่กับตัวนี้ นะฮะ สังเกตว่าจะมี มันจะทะลุกัน เห็นปะ เห็นไหม มีนิ้วโผล่อยู่ อันนี้ไม่ตรงนะ ตรงแล้ว นี่ไง มองยากนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ยากเท่าที่ควร โอเค ขันน็อตเข้าไป ปกติเลยนะฮะ โอเค เสร็จ ต่อมาปีกข้าง ปีกข้างนี้เราจะใส่รูไหนก็ได้นะ สำหรับที่จะใส่ตุ้ม แล้วแต่เลย แต่ถ้าเอาตามที่นิยมกันนะฮะ อันนี้ก็ใส่แหวนกันคายปกตินะ คงไม่ต้องสอน ก็จะใส่สามรูนี้ นะ เราจะใส่รูนี้ก็ได้ รูที่สาม ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าตัวปีกมันยื่นไปด้านหน้านะฮะ แรงตบก็เท่ากัน เพราะว่าเราเพราะว่าขนาดตุ้มมันมีแค่ตัวเดียว สีทองเนี่ย โอเค อีกอันหนึ่ง เราก็ใส่ไป ใส่รูที่สาม ตามด้วยน็อตขัน แล้วก็ใส่ตุ้มไปเสร็จก็ใส่บอลแคปนะฮะ ทำไมตุ้มต้องใส่หงายก็คืออย่างนี้มันมีรูใช่ไหม รูตรงนี้จะพอดีกับหัวน็อตทำให้มันกดถึงพื้นมากกว่า แบบนี้ แต่ถ้าใส่หงายก็ใส่ได้ไม่ผิด ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ใส่หัวใส่ด้านได้หมดเลยนะ โอเค ball cap หมุนเข้าไป ball cap มันหมุนง่ายขึ้นเนื่องจากว่าผมหมุนเข้าหมุนออกเป็นว่าเล่นหลายโค้งแล้วนะฮะ โอเค ตัว ball cap มันไม่มีเกลียวเนอะ มันต้องใส่อาการหมุน อันนี้ เราสามารถเลือกใส่เป็น กระจายกว้างล็อกแบบนี้ได้หรือว่ากระจายแคบก็ให้มันชิดโครงได้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วแต่เราเลือกได้หมดเลย นะ ในนี้ผมจะเอาเป็นวงกว้างให้มันมีความ balance ในการห่างนิดนึงนะ ยังไม่ต้องขันแน่นเอาพอดีพอดีก่อน โอเค อีกด้านหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับซีรีส์ Starter Pack เอ อาร์ for Super XX นะฮะ ประกอบไม่ยากใช้อุปกรณ์เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค อ่ะ Super X ใช่ไหม ก็ ไม่รื้อ ไม่รื้อ ไม่รื้อแบบว่าเริ่มต้นเลยนะ เอาแค่ถอดชุดมันออกเลยนะ สำหรับคลิปนี้มันมีความยาวเพียงเท่านี้แหละฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน แล้วก็ถ้าสนับสนุนกันก็ ดูโฆษณา ท้ายคลิป ต้นคลิป สมัครสมาชิก หรือจะโดเนท Super Thanks ใต้คลิปก็ได้นะฮะ ตรง ไอตรงไหนนะ ตรง ตรงดิสตรงตรง like dislike อะประมาณเนี้ย อันเนี้ยรูเหมือนกันเลย ก็ใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็ โอ้ยรวม ขอบคุณไวรัส mini โฟวิล นะครับ สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ มีลิงก์เพจกับ Shopee ด้านล่าง เข้าไปเลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็จะได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครช่วงเทศกาลอยากจะใช้ coin ใน Shopee ก็จัดไปไม่ว่ากัน นี่นะ ตัวด้านหน้าใส่รูเดียวกันเลย แล้วก็ ด้านหลังก็รูเดียวกัน นะครับ อ่ะ ทีนี้ เรื่องปีกข้าง ต้องอธิบายก่อนว่าปีกข้างของ Super X เนี่ยมันบางมาก นะครับ แต่ถามว่าติดได้ไหมก็ติดได้ แต่ว่าเล่นบ่อยๆ เปอร์เซ็นต์หักมีไหมก็มีนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละ รูใส่มันใส่เหมือนกัน แต่ว่าไอของ Super X อะมัน โอกาสพังก็สูงถ้าเล่นไปนานๆนะปีกข้างเนี่ย ใส่เหมือนกันไหมก็ใส่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูเพราะว่าเป็นการ นั่นแหละ เซตเอา อะไรแต่ง เอ อาร์ มาใส่ อันเนี้ยจะใส่ด้านข้างไม่ได้เพราะว่าปีกสั้นกว่า นะ ต้องใส่ด้านนอกอย่างเดียว เนี่ยผมเทียบให้ดู เอ๊ะใส่ได้นี่หว่า ใส่ได้นะฮะหลบข้าง งั้นเดี๋ยวลอง อ๋อตรงนี้ติด ปีกมันสั้นกว่า ของ Super X เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่สั้นกว่าจริงด้วย อันนี้ยาวกว่า ฉะนั้นใส่แบบว่าหลบข้างไม่ได้นะฮะใส่ได้อย่างนี้อย่างเดียว งั้นก็จัดไป รูก็ไม่ตรง เหมือนจะใส่ได้รูเดียวด้วยนะ อันนี้ต้องบอกว่าทำไมพูดแบบนี้คือไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ยังไม่เคยลองต่อของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ๊ะ ของ Super X เลยก็เลยเนี่ย ประกอบสดพร้อมๆเพื่อนๆเนี่ยแหละ ในคลิปเนี่ยที่นั่งดูด้วยกันเนี่ยนะ เพราะว่าตอนแรกผมทำแต่ เอ้ยไม่ใช่ ผมต้องบอกว่าคลิป X เนี่ยยังไม่เคยลองใส่นะ แต่ว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยลองใส่มารอบแล้วก็ถอดแล้วก็ใส่ให้ดูนะฮะ คิดว่าน่าจะรู้เหมือนกันตอนแรก กลายว่ารูมันไม่เหมือนกันว่ะ อ่ะ พอขันนะ พอขันน็อตแน่นแล้วก็จะได้ระดับหนึ่งนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ดีให้ผมแนะนำเนี่ย อันเนี้ยถ้าหดมาหน่อย รูน็อตจะโผล่มาใช่ไหม เห็นปะ อันเนี้ยให้เอาน็อตยาวๆอ่ะ แต่ว่าน็อตยาวๆเนี่ยนะ สอยขึ้นมาแบบนี้ ผมหาน็อตยาวก่อน จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง มิลนะ สอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ พอสอยขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็หาแหวนรอง แหวนรองนะครับ มาปิดตรงนี้ นี่ เห็นปะ แหวนรองปิดอย่างนี้นะ แต่อย่าลืมหาบูทมาใส่รองข้างล่างด้วย หาบูทมาใส่รองข้างล่าง บูทประมาณ สาม มิล แล้วก็ใส่แหวนรอง แล้วก็เอาน็อตตัวเมียยึด มันก็จะติดได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวปีกมันจะยัด มันจะหดเข้าไปนะ อาจจะมีปัญหาตอนถอดใส่ body หรือว่าอาจจะติด body ก็ได้ ก็แนะนำประมาณนี้นะฮะ เผื่อใครอยากลองไปลองกันเอง ผมเป็น guideline แค่นี้แหละ โอเคครับ จบจริงๆแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ